สวัสดีครับรบกวนคุณพี่ช่วยแนะนำชื่ออายุแล้วก็รบกวนเล่าอาการป่วยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ผมอายุ ห้าสิบห้า ปีนะฮะชื่ออารักษ์นะฮะเป็นโรคเกี่ยวกับปวดข้อเนี่ยตามร่างกายเนี่ยมาประมาณสิบปีแล้วเพราะว่าไปทำงานหนักมา แล้วก็ยกของอะไรก็ผิดท่าไปหมดนะฮะทำให้ ร่างกายแย่เลยตอนแรกเนี่ยอาการไม่หนักมาก เราก็ไม่ได้สนใจอะไร นะเราก็ปล่อยปล่อยมันไป แต่มาพักหลังเนี่ยอาการมันเริ่ม เริ่มรุนแรงขึ้นเริ่มปวดเจ็บมากขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกนอนเนินเนี่ยก็นั่งหรือยืนปวดไปหมดปวดอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะทำกิจกรรมประจำวันอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะลำบากผมยังเป็นโรคไอ้หมอนรองกระดูกไอ้เสื่อมนะ แอล สี่ แอล ห้า ข้อเข่าอักเสบมันตั้งสิบกว่าปีแล้ว ผมจะรู้สึกปวดสันหลังส่วนล่างชาสะโพกที่ขารู้สึกกระดูกสันหลังเนี่ยยึดติดกัน ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยเวลาจะก้มตัวเนี่ยเจ็บปวดมาก
ครับ
จนทนไม่ไหว ตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกปวดหลังนอนหลับไม่สนิทเลย ส่วนข้อเข่าผมนะฮะเมื่อก่อนเดินแล้วจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ยิ่งเดินยิ่งปวดต้นขาเนี่ยตื่นมานี่นะปวดมาก ลุกจากเตียงไม่ได้เลยต้องนอนนวดอยู่นานๆแล้วก็ต้องกินยา
อืม
มาหลายตัวแล้วก็ไม่ได้ผล
ครับ
ยาแก้ปวดก็แค่ช่วยบรรเทาอาการปวดชั่วคราวเท่านั้นเองพอยาหมดเนี่ยก็กลับมาปวดอีก
อืมคุณดื่มนมธัญพืช Ovisure Gold เนี่ยที่บำรุงกระดูกและข้อเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วครับแล้วก็ได้รับผลอย่างไรบ้างครับ
ผมใช้ Ovisure Gold มาสามเดือนแล้วครับตอนนี้อาการเจ็บปวดก็ลดลงและสบายขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับอาการปวดหลังของผมลดลงอย่างสมบูรณ์และเคลื่อนไหวผมก็สบายมากเช่น คุณหมอดูได้เลยครับตอนนั้นสามารถ ขยับขาได้อย่างอิสระ โดยไม่เจ็บปวดหรือลำบากเหมือนเมื่อก่อน
อืม ครับ
เนี่ยดูนะ สบายสบาย ผมรู้สึกประหลาดใจจริงๆครับ
อืม
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับแนะนำมาเนี้ย ก็รู้สึกว่ามันมี ดีอยู่แล้วแต่ผมไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้
อ๋อครับ